สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารคนเดินทางอีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้เข้าเซเว่นไปนะฮะ ก็เจอเมนูหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือเมนูข้าวต้มยำทะเลผัดแห้งราคา หกสิบเก้า บาทตรา Easy Go นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเขากันนะฮะ ว่าส่วนผสมของเขามีอะไรนะฮะ ส่วนผสมของเขาก็มีข้าวหอมมะลิ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้มยำทะเลผัดแห้ง มีปลาหมึก เห็ดออรินจิ หอยแมงภู่ หอมแดง น้ำพริกเผา กุ้งตะไคร้ เครื่องปรุงรส นม ข่าพริกน้ำมัน และใบมะกรูดนะครับ สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ผักชีนะฮะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีวิธีรับประทานนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมให้พนักงานเขาอุ่นมาจากร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องออกก่อนนะฮะเดี๋ยวขอดูรูปอาหารในปกกับรูปอาหารของจริงนะฮะว่าตรงปกหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ อันนี้ตรงปกเลยนะฮะ สีดูใกล้เคียงกันพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ผมว่าราดต้มยำลงไปน่าจะอร่อยนะฮะ นี่อันนี้เป็นหอยนะครับ มีกุ้งด้วยนะฮะทุกคน มีปลาหมึกนะฮะ ครบเครื่องเลยนะฮะ เรื่องของอาหารทะเลนะครับ นี่นะฮะ กินข้าวกับหอยนะครับอร่อยดีครับ มีความเปรี้ยวนะฮะ แล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปนะฮะ คนที่ไม่ทานเผ็ดก็สามารถทานได้นะฮะ หรือว่าคนที่ทานเผ็ดไม่เก่งก็สามารถทานได้นะครับผมว่าเขาให้หอยเยอะพอสมควรนะฮะ อันนี้เป็นหอยสองตัวเลยนะครับ เป็นหอยแมงภู่นะฮะ ลองกินกับปลาหมึกบ้างนะฮะปลาหมึกของเขาก็รสชาติเหนียวนุ่มดีนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเมนูนี้นะฮะข้าวต้มยำทะเลผัดแห้งตาอีซี่โกราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะ ในเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีอาหารมากมายนะฮะสำหรับบรรดาพนักงานออฟฟิศ บรรดานักศึกษานะครับ หรือว่านักเดินทางนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการเร่งรีบนะฮะ ก็สามารถทานได้นะฮะถ้าไม่รู้ว่ามื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นจะทานอะไรนะครับ ก็เข้าเซเว่นได้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ